นี่ก็คือโครงการบ้านพรนรินทร์ 2 ค่ะ เป็นโครงการที่เดินทางสะดวกเพราะว่าอยู่ติดกับถนนใหญ่ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว 1 ชั้น มีขนาดพื้นที่ 52.5 ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้ 1 คัน และนอกจากนี้นะคะ ยังมีพื้นที่รอบตัวบ้านที่กว้างมากๆ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำค่ะ เมื่อเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก่อนเลย ซึ่งคุณผู้ชมสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายค่ะ ห้องนอนเล็กจะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ คุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด 3-5 ฟุตได้เลย ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันและแบ่งโซนแห้งและโซนเปียกให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อยค่ะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนห้องนี้จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดพื้นที่กว้างค่ะ สามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้เลย และภายในห้องนะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัว มีสุขภัณฑ์ครบครัน แล้วก็แบ่งโซนแห้งและโซนเปียกให้คุณผู้ชมใช้งานได้อย่างสะดวกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนชลบุรีอีกเช่นเคยนะคะ ที่นี่ก็คือโครงการบ้านพรนรินทร์ 2 ค่ะ เป็นโครงการที่เดินทางสะดวกเพราะว่าอยู่ติดกับถนนใหญ่ และยังใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่นสวนเสือศรีราชา เจพาร์คศรีราชา แล้วก็เทสโก้โลตัสวัดไร่กล้วย 2 ค่ะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ ก็จะมีกล้องวงจรปิดและระบบดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ และนี่ก็คือบ้านเลขที่ 153/88 นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว 1 ชั้น มีขนาดพื้นที่ 52.5 ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้ 1 คัน และนอกจากนี้นะคะ ยังมีพื้นที่รอบตัวบ้านที่กว้างมากๆ คุณผู้ชมสามารถทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวได้หลากหลายรูปแบบค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก่อนเลย ซึ่งคุณผู้ชมสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโซฟา ชั้นวางของ ชั้นวางทีวี แล้วก็ยังสามารถทำกิจกรรมอื่นๆร่วมกับครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ และทางด้านหลังนะคะ ก็จะมีห้องค่ะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นห้องครัวได้ หรือว่าจะทำเป็นโซนทานข้าวก็ได้เช่นเดียวกัน และในส่วนของห้องนี้นะคะ จะสามารถ connect ไปที่หลังบ้านได้ด้วยค่ะ ซึ่งหลังบ้านนะคะ ก็จะมีการต่อเติมทำเป็นโซนครัวแล้วด้วย และคุณผู้ชมยังสามารถต่อเติมทำเป็นโซนซักล้างได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของห้องนอนกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนนะคะ จะแบ่งเป็นห้องนอนใหญ่และห้องนอนเล็ก ห้องนอนเล็กจะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ คุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด 3-5 ฟุตได้เลย และถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางของตัวบ้านค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน และแบ่งโซนแห้งและโซนเปียกให้คุณผู้ชมแล้วเรียบร้อยค่ะ และสุดท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่ค่ะ ห้องนอนห้องนี้จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดพื้นที่กว้างค่ะ สามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้เลย และภายในห้องนะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัว มีสุขภัณฑ์ครบครัน แล้วก็แบ่งโซนแห้งและโซนเปียกให้คุณผู้ชมใช้งานได้อย่างสะดวกแล้วค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการบ้านพรนรินทร์ 2 โดยเริ่มต้นจากเจภาคศรีราชาขับมุ่งหน้าตรงไปยังถนนหมายเลข 3241 ประมาณ 2.3 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายขับตรงตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยว 1 ชั้นในโซนชลบุรีนะคะ ที่บ้านพรนรินทร์ 2 ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ สามารถติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า 3,000 รายการ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว อาคารพาณิชย์ และคอนโดมิเนียม และนอกจากนี้นะคะ คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Android และ iOS สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้